พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงห่วงใยผู้ประสบอุทกภัยทั้งในกรุงเทพมหานครและต่างจังหวัดจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เร่งบรรจุสิ่งของพระราชทานและเชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่ผู้ประสบอุทกภัย ที่บริเวณหน้าอาคารสำนักงานมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เจ้าหน้าที่มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ร่วมกับข้าราชการและอาสาสมัครเร่งบรรจุสิ่งของพระราชทานจำนวน หนึ่งพัน ชุดประกอบด้วยเครื่องอุปโภคบริโภคสำหรับดำรงชีพในเบื้องต้นอาทิข้าวสารอาหารสำเร็จรูปและน้ำดื่มเพื่อเตรียมนำไปช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยตามที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงติดตามสถานการณ์อุทกภัยที่เกิดขึ้นและทรงห่วงใยผู้ได้รับผลกระทบในทุกพื้นที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งให้ความช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยโดยการบรรจุสิ่งของพระราชทานและเชิญไปมอบแก่ผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลเพื่อบรรเทาความเดือดร้อน และที่วัดลาดปลาเค้าเขตลาดพร้าวนายวิลาศรุจิวัฒนพงศ์รองประธานฝ่ายบรรเทาทุกข์มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ร่วมกับผู้อำนวยการเขตลาดพร้าวเจ้าอาวาสวัดลาดปลาเค้าและสำนักงานผู้บังคับบัญชาศูนย์อำนวยการใหญ่จิตอาสาพระราชทานเชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่ผู้ประสบอุทกภัยผู้สูงอายุและผู้ป่วยติดเตียงบริเวณชุมชนริมคลองวัดลาดปลาเค้าจำนวนสามร้อยครอบครัว ซึ่งบริเวณนี้เป็นพื้นที่ลุ่มต่ำและอยู่ติดคลองในช่วงฤดูฝนของทุกปีเมื่อเกิดฝนตกหนักน้ำระบายไม่ทันน้ำบางส่วนจากคลองลาดปลาเค้าจะเอ่อล้นเข้าท่วมบ้านเรือนราษฎรโดยล่าสุดได้รับผลกระทบจากฝนที่ตกหนักเมื่อวันที่สามตุลาคมที่ผ่านมามีบ้านเรือนราษฎรได้รับผลกระทบสองร้อยห้าสิบเจ็ดครอบครัวสำนักงานเขตลาดพร้าวจึงเตรียมการป้องกันโดยจะทำประตูทำนบชั่วคราวบริเวณปากคลองลาดปลาเค้าเพื่อกั้นน้ำและนำเครื่องสูบน้ำมาเสริมเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการระบายน้ำในช่วงฤดูฝน นอกจากนี้ทางวัดลาดปลาเค้ายังเปิดเป็นศูนย์อำนวยการช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมประสานงานกับหน่วยราชการและรับบริจาคสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยโดยเปิดอาคารเรียนเป็นที่พักพิงชั่วคราวสำหรับผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือ ส่วนที่หอประชุมที่ทำการปกครองอำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่มูลนิธิราชประชานุเคราะห์เชิญสิ่งของพระราชทานเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยจำนวน หนึ่งพัน ชุดโดยมีนายวรวิทย์ชัยสวัสดิ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่เป็นประธานในพิธีมีนายอำเภอจอมทองเป็นผู้รับมอบจำนวน สี่ร้อย ชุดนายอำเภอสันป่าตองจำนวน สามร้อย ชุดและนายอำเภอดอยหล่อจำนวน สามร้อย ชุดก่อนลงพื้นที่อำเภอสันป่าตองเชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่ผู้ป่วยติดเตียงและผู้สูงอายุจำนวน สิบ ชุด โดยร่องมรสุมพัดผ่านภาคเหนือทำให้จังหวัดเชียงใหม่เกิดฝนตกหนักต่อเนื่องและมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาคมที่ผ่านมาส่งผลให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำล้นตลิ่งน้ำป่าไหลหลากและดินโคลนถล่มมีพื้นที่ประสบอุทกภัยรวม สิบเจ็ด อำเภอจาก ยี่สิบห้า อำเภอปัจจุบันสถานการณ์อุทกภัยยังไม่คลี่คลายและอยู่ในระหว่างการสำรวจความเสียหายทางนี้ทางจังหวัดร่วมกับหน่วยงานทหารในพื้นที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นภาคเอกชนและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ดำเนินการให้ความช่วยเหลือเบื้องต้นในบางส่วนแล้วเช่นการแจกจ่ายเครื่องอุปโภคบริโภคการสูบน้ำท่วมขังการขนย้ายผู้ประสบอุทกภัยเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนโดยภาครัฐและเอกชนรวมถึงการดูแลระบบสุขภาพในเบื้องต้นให้กับกลุ่มเปราะบางจากเจ้าหน้าที่สาธารณสุข
พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาทิตยาธรกิติคุณโปรดให้เชิญสิ่งของประทานมอบแก่ผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดสุรินทร์ ที่องค์การบริหารส่วนตำบลเกาะแก้วอำเภอสำโรงทาบจังหวัดสุรินทร์พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาทิตยาธรกิติคุณโปรดให้นางสาวจุฬารัตน์สุขสวัสดิ์ผู้อำนวยการโครงการเกษตรอาทิตยาธรเชิญสิ่งของประทานจำนวนหนึ่งร้อยชุดไปมอบแก่ผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่บ้านป่าเวยตำบลเกาะแก้วอำเภอสำโรงทาบโดยทรงห่วงใยผู้ประสบอุทกภัยและผู้ได้รับความเดือดร้อนโดยมีนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเกาะแก้วกำนันผู้ใหญ่บ้านและตัวแทนหมู่บ้านเข้ารับถุงยังชีพประทานหน้าพระรูปพร้อมลงพื้นที่เชิญสิ่งของประทานไปมอบแก่ผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่บ้านป่าเวยโดยทางเรือรวม สี่สิบห้า ครัวเรือนซึ่งส่วนใหญ่เป็นครอบครัวที่มีผู้สูงอายุและเด็กเนื่องจากน้ำท่วมสูงเกิน สอง เมตรถนนถูกตัดขาดและเชิญสิ่งของประทานไปมอบแก่นายทุมยอดแก้วอายุ เจ็ดสิบเอ็ด ปีซึ่งเป็นผู้พิการทางสายตาโดยอสมและสาธารณสุขได้นำยารักษาโรคและสิ่งของเข้าไปช่วยเหลือประชาชนด้วยทั้งนี้ทางฝ่ายปกครองได้เร่งสำรวจความเสียหายของบ้านเรือนที่ถูกต้นไม้โค่นล้มทับบ้านเรือนเสียหายปัจจุบันพบปัญหาอาคาอาหารสำหรับสำหรับสัตว์เลี้ยงขาดแคลนหนัก
มูลนิธิชัยพัฒนาแถลงข่าวคอนเสิร์ตพราวนภาสุนทราภรณ์เพื่อนำรายได้สมทบทุนจัดสร้างห้องระบบแลกเปลี่ยนอากาศแรงดันลบแบบสมบูรณ์และพัฒนาห้องผู้ป่วยปกติเป็นห้องเซมิ ไอ ซี ยู ที่ห้องประชุม หนึ่งศูนย์หนึ่ง มูลนิธิชัยพัฒนาจัดแถลงข่าวคอนเสิร์ตพราวนภาสุนทราภรณ์ซึ่งสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานพระราชานุญาตให้ใช้ชื่อกองทุนชัยพัฒนาสู้ภัยโควิด สิบเก้า และโรคระบาดต่างๆในการประชาสัมพันธ์การจัดงานเพื่อนำรายได้สมทบทุนจัดสร้างห้องระบบแลกเปลี่ยนอากาศแรงดันลบแบบสมบูรณ์และพัฒนาห้องผู้ป่วยปกติเป็นห้องเซมิ ไอ ซี ยู สำหรับพระราชทานแก่โรงพยาบาลทั่วประเทศซึ่งคอนเสิร์ตจะจัดขึ้นในวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้ ร้อยหกสิบห้า ณ ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยโดยสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีจะเสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรด้วย